สวัสดีครับกับผมนายเดมอนนะครับ นี่ก็จะเป็นคลิปที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วครับสำหรับเกม Final Gear นะครับ เพราะว่าหลังจากนี้นะครับนอกจาก Final Gear จะไม่มีการอัปเดตแล้ว ก็จะยังไม่มีการปิดประจำสัปดาห์อีกต่อไปครับ คราวนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างก็มาดูกัน ก่อนที่เราจะไปต่อนะครับ หลายคนคงถามแน่ๆว่าเกมเนี้ยจะปิดเมื่อไหร่คำตอบก็คือเกมนี้นะครับยังไม่มีกำหนดปิดนะครับ แม้เกมจะบอกว่าจะเป็นการ MA ครั้งสุดท้ายนะครับ แต่หากเราได้อ่านรายละเอียดของการ MA เราจะเห็นว่าพวก Mercenary Match หรือว่า Battle Pass นะครับจะทำการรีเซ็ตทุกสัปดาห์ หมายความว่าเกมนี้เขายังมองว่ายังเปิดอยู่นะครับ ยังไม่มีกำหนดปิดที่แน่นอน
待つだけじゃ何も変わらない。
โอเคครับมาดูเลยว่ามีสิ่งอะไรที่เปลี่ยนไปบ้าง
私は自分、カイクシアの人々が思ったより勇ましいとは
สิ่งแรกที่เปลี่ยนไปแล้วก็มีผลมากที่สุดนะครับคือเพชรในเกมจะเป็นสิ่งไร้ค่าไปแล้วครับ
喜ばしいことだ。
เพราะว่าเหตุผลดังนี้ครับ ข้อแรกนะครับไม่มีตู้กาชาต่อไปแล้วครับ คือไม่มีเลยแล้วก็จะไม่มีหลังจากนี้ตลอดไป หลังจากนี้นะครับตัวละครทุกตัวแม้แต่เกรด UR นะครับจะได้จากการรับสมัครตามปกติ ซึ่งใบสมัครนะครับถ้าเล่นมานานก็คงสะสมไว้เยอะแล้ว อย่างผมนี่ก็เป็นหมื่นแล้ว แต่ถ้าไม่มีใบสมัครนะครับสามารถใช้เพชรซื้อได้ หรือทำภารกิจประจำวันก็ได้เช่นกันครับ ถ้าจะมีปัญหานะครับก็คือ rate การออกระดับ UR เนี่ย
情報操作。
กับ SSR เนี่ยก็ยังคงเหมือนเดิมเพราะงั้นโอกาสก็ยังน้อยเหมือนเดิมครับ
こんにちは、アドリエンヌです。
เพราะงั้นตัว
今日から何でもお申し付けください。
UR นะครับโอกาสที่จะแทบได้มาเนี่ยก็คือ
全力で仕事を全うします。
อาจจะไม่มีเลยก็ได้ครับ ต่อมานะครับเรื่องต่อไปที่เปลี่ยนแปลงนั่นก็คือชิ้นส่วนหุ่นนั่นเองครับ ก็อย่างที่รู้นะครับ ถ้าเกิดไม่มีตู้กาชา ก็คือไม่มีทางได้หุ่น เพราะงั้นรอบนี้วิธีที่จะได้หุ่นมีทางเดียวนะครับ ก็คือการ craft หรือว่าเรียกได้ว่า develop นั่นแหละครับ การ craft เนี่ยมันจะมีอยู่ 2 แบบอยู่แล้ว นั่นก็คือการ refine craft กับการ craft ธรรมดา ซึ่งการ craft ธรรมดาเนี่ยมันจะเป็นหุ่นทั่วไปใช้ชิ้นส่วน 10 อันนะครับ ส่วน refine craft ก็คือการ craft แบบเฉพาะกิจนะครับ ก็คือมีหุ่นแบบทุกแบบเลย แล้วก็หุ่นเฉพาะตัวละครด้วย ซึ่งอันนี้จะใช้ 20 ชิ้นส่วนนะครับในการ craft แต่ละครั้ง ตรงนี้เราสามารถ craft ออกมาได้ทุกตัวแล้ว ทุกตัวที่ว่านี่รวมถึงตัว UR ด้วย หุ่นที่เป็น UR ก็สามารถออกจากการตู้ craft นี้ได้ครับ ซึ่งออกง่ายกว่าตัวละครด้วย รวมถึงตัวที่ไม่เคยอัปเดตมาอย่าง Viola นะครับที่อัปเกรดเป็น UR ได้แล้วนะครับ แต่ว่าหุ่นยังไม่มาเลย ตอนนี้ถ้าเรา craft นะครับมีสิทธิ์ที่จะออกเป็นหุ่นของ Viola ด้วย แล้วก็มีอีกหลายตัวครับที่ว่าเราไม่เคยเห็นมาก่อนแต่มันออกมา ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าง่ายครับที่จะได้หุ่นมา แต่ถ้าไม่มีตัวก็เปล่าประโยชน์เช่นเคย โอเคครับ แล้วก็ 2 อย่างนี้ก็คือสิ่งที่เปลี่ยนมากที่สุดนะครับ แล้วก็ดูว่าจะเป็นสิ่งสำคัญสุดด้วยคำถามคือถ้ามีเพชรเนี่ยก็ยังใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง ก็คงเป็นเรื่องของซื้อของในร้านค้าบางอย่างนะครับ กับการขยายช่องนะครับ โดยตอนนี้นะครับสิ่งที่เกมคาดหวังจากเรานะครับ ก็คือการเติมเงินเพื่อซื้อ skin ครับ ซึ่งเกมก็เลยได้จับ skin ทุกอันนะครับมาขายหมดเลย แต่ก็ยังต้องใช้เพชรเติมเหมือนเดิม ส่วนเรื่องคอนเทนต์ของเกมนะครับทุกอย่างเปิดเหมือนปกติครับ โดยจะมีเพียง Mercenary Match นะครับที่เปิดให้ตลอดเวลาแล้ว แล้วก็รีเซ็ตทุก 4 สัปดาห์ ส่วน Battle Pass ก็เช่นกันครับรีเซ็ตทุก 4 สัปดาห์ สรุปก็คือนะครับแม้เกมจะบอกว่ายังไม่ปิดแต่มันก็เหมือนปิดไกลๆแล้วล่ะครับเพราะว่ามันไม่มีทั้งอัปเดตไม่มีทั้ง MA ก็คือทิ้งไว้เฉยๆเลยหวังว่าคนจะเติมตังค์เพื่อซื้อ skin ถ้าไม่มีคนซื้อ skin นะครับเดี๋ยวก็ปิดครับ คำถามตอนนี้สำหรับผมนะครับว่าเล่นอยู่ไหมก็ต้องบอกว่าผมก็คงพอแล้วครับไปหาอย่างอื่นดีกว่าสำหรับใครที่จะเล่นอยู่ทำใจล่วงหน้านะครับถ้าเขาไม่มีค่าเซิร์ฟเวอร์เมื่อไหร่เกมก็คงปิดเมื่อนั้นครับ แล้วก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายของซีรีส์นี้ขอบคุณที่ติดตามซีรีส์ Final Gear ตลอดมานะครับแล้วก็ไปเจอกันใหม่กับ Artillery Gear ครับ